สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกคนวันนี้เป็นวันที่ หก ธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ทุกคนมาพบมาเจอกับบ่าวต้น ตอนนี้ก็บ่ายโมงเนาะบ่าวต้นก็เลิกงานไปที่เรียบร้อยทุกคน วันนี้บ่าวต้นจะมาแสดงความดีใจมากๆทุกคน ดีใจแทนคนลาวทั้งประเทศมากๆ เพราะว่ารอข่าวนี้มานานแล้วครับทุกคน รอข่าวนี้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนาะ ปี สองพันยี่สิบ รอมาจนถึงปีนี้เนาะ ปีนี้แต่ยังไม่ได้ แต่ว่ามีข่าวว่าจะได้ปี สองพัน อ่า ปี สองพันยี่สิบหก ว่าจะได้ นั่นก็คือทุกคน สปป.ลาวเตรียมความพร้อม ออกจากสถานะประเทศด้อยพัฒนาทุกคน ประเทศลาวจะไม่ด้อยพัฒนาอีกต่อไปแล้วครับทุกคน อืม สิ่งที่คนลาวเฝ้ารอมาเนาะ เฝ้ารอมาทั้งชีวิต บ่าวต้นก็เฝ้ารอมา สี่สิบ กว่าปี ปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าปีหน้านี่ สปป.ลาว จะหลุดพ้นออกจากประเทศด้อยพัฒนา รายได้ต่อหัวคนเพิ่มขึ้นนะทุกคน รายได้ต่อหัวคนไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเพิ่มขึ้นแน่นอน รัฐบาลให้การช่วยเหลือประชาชนเนาะ ในด้านสาธารณสุข ในด้านการศึกษา รัฐบาลดูแลเป็นอย่างดี คืออ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สหประชาชาติเขากำหนดมาเนี้ย รัฐบาลลาวเนี่ยทำผ่านหมดทุกคน รายได้ต่อหัวคนเนาะ สุขภาพ เศรษฐกิจยืนยง ความปลอดภัย ระดับการศึกษา ถือว่าผ่านเกณฑ์ทั้งหมดทุกคนเนาะ ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดเลย คือคนลาวตอนนี้ทุกคน คนลาวตอนนี้มีรายได้เฉลี่ยเยอะนะครับทุกคน เยอะมากเนาะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เพราะว่าบ่าวต้นก็อ่านตามข่าวทุกคน เพราะบ่าวต้นก็ทำงานอยู่ในประเทศไทย รายได้ของบ่าวต้นมันก็เยอะอยู่แล้วครับ เพราะว่าบ่าวต้นทำงาน แต่ว่าบ่าวต้นถ้าบ่าวต้นกลับไปอยู่ลาวแล้วไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ รายได้ ถ้าแบบว่าพ่อบ่าวต้น พ่อตาแม่ยายบ่าวต้นเนี่ยไม่มีรายได้นะครับทุกคน ไม่มีรายได้ นอกจากลูกหาเงินจากกรุงเทพส่งไปให้ ถึงจะมีเนาะ เดือนละปีละสามล้านได้ไหม พ่อแม่พ่อตาแม่ยายหาเงินอยู่ที่บ้านไม่ได้นะครับทุกคน สามล้านกีบนี่ได้ไหม บ่าวต้นเชื่อว่าไม่ได้เนาะ แต่ว่ารัฐบาลเขาประกาศว่ารายได้ต่อหัวคนเท่านู้นเท่านี้ หรือว่าเอาคนรวย เอาคนรวยๆ เอาที่คนมีคนเยอะๆ มีเงินเยอะๆ แล้วมาเฉลี่ยกับคนจนหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็ อ่า หรือว่าเป็นคิดแบบนี้หรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็เราก็ไม่เข้าใจกับเกณฑ์การ การคำนวณการคิดของ อ่า รัฐบาลเนาะ น่าจะทุกคน ถ้าว่าให้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ย หาเงินปีได้ปีละ พันเหรียญเนี่ย หรือว่า สองพัน เหรียญเนี่ย มันหาไม่ได้ครับทุกคน หาไม่ได้จริงๆ คือบ่าวต้นว่านั่นแหละทุกคน พ่อตาแม่ยายบ่าวต้นจะไปหาอะไร พ่อบ่าวต้นจะไปหาอะไร มันไม่มีรายได้ครับทุกคน เนาะ ถ้าเอาคนรวย คนมีธุรกิจ คนมีเงินเยอะๆเนี่ย มาเฉลี่ยต่อหัวคนในสปป.ลาว สปป.ลาวมีเจ็ด มีเจ็ดล้านคนนี่ มาเฉลี่ยนี่น่าจะได้อยู่เนาะ น่าจะได้ ถามว่าคนรวยมีไหม มีครับทุกคน มีเยอะ รวยก็รวยจริงๆเนาะ แต่ว่าถ้าคนรวยกับคนจนอันไหนเยอะกว่า สปป.ลาวก็คือรู้อยู่แหละทุกคน คือคนจนมันเยอะกว่า คนจนมันเยอะกว่าเนาะ ที่ไม่แปลกที่ชาวโลกเขาเรียกว่าประเทศด้อยพัฒนา แต่ปีหน้านี้ทุกคน คนลาวดีใจมาก ดีใจมากทุกคนเนาะ อืม เพราะว่าจะได้หลุดพ้นออกจากประเทศด้อยพัฒนาแล้วเนาะ เศรษฐกิจก็จะมั่นคง รายได้ก็เฉลี่ยต่อหัวคนเท่านู้นเท่านี้ ถ้าปีหน้านี้ทุกคนอยากบ่าวต้นอยากให้มาถึงปีหน้าไวๆ เพราะว่าบ่าวต้นเนี่ยจะไม่ได้ส่งเงินให้พ่อแล้วครับ จะไม่ได้ส่งเงินให้พ่อตาแม่ยายแล้วครับทุกคน เพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่ารายได้ต่อเฉลี่ยต่อหัวคนน่ะ มันเยอะแล้ว เออ มันพอกินแล้ว สมมติว่ารายได้ต่อหัวคนเนี่ย เอาบ่าวต้นไม่เอาเยอะเนาะ ไม่เอาเยอะ ปีละ สามพัน เหรียญ สามพัน เหรียญ ปีละแสนบาทเนี่ย โอเคนะทุกคน หรือว่าปี สองพัน เหรียญก็ได้อะบ่าวต้นเฝ้ารอทุกคน เฝ้ารอเหมือน เหมือนคนทั่วๆไปเลย เฝ้ารอให้วันนั้นมาถึงวันที่ประกาศเป็นประเทศพ้นสถานะประเทศด้อยพัฒนา บ่าวต้นก็อยากขอบคุณขอบคุณรัฐบาลเนาะที่ให้ให้การช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจากการศึกษาเอ่ย ระบบสาธารณสุขเอ่ย การเป็นอยู่เจ็บป่วยก็ได้รักษาเนาะ มีประกันสังคมเอ่ย มีเศรษฐกิจที่มั่นคงเอ่ย ขอชมเชยครับ รัฐบาลสามารถสู้ซนผ่านพาให้สปป.ลาวนี่หลุดพ้นออกจากประเทศด้อยพัฒนา ทีนี้แหละทุกคน สปป.ลาวนี่จะเป็น ใบหน้าอันใหม่แล้วนะครับ จากประเทศด้อยพัฒนาสู่ประเทศกำลังพัฒนา ชมเชยทุกคนบ่าวต้นดีใจมากบ่าวต้นเห็นข่าวแล้วบ่าวต้นก็ดีใจบ่าวต้นอ่าน สามสี่ รอบนะบ่าวต้นก็ดีใจเมื่อคืนนอนก็ คือนอนไม่ค่อยหลับทุกคนคือบ่าวต้นอ่านข่าวแล้ว ดีใจ เนาะ ดีใจ แต่ว่าบ่าวต้นถามว่าประเทศลาวหลุดพ้นออกจากประเทศด้อยพัฒนาแล้วบ่าวต้นจะกลับไปอยู่บ้านไหมคืออีกยังยาวนานทุกคนยังอีกยาวครับยังอีกหลายปี อืมยังอีกหลายปีเพราะว่าบ่าวต้นอยู่ที่นี่ก็มีความสุขแล้วอยู่ที่นี่ก็เงินเดือนบ่าวต้นก็ ถือว่าเยอะแล้วเนาะ มีอยู่มีกินครับ มีเก็บครับ เนาะ ถ้าจะไปอยู่ลาวก็อีกหลายปีเนาะ คือ ที่บ่าวต้นว่าแหละน้องเมษาก็ยังยังยัง ยังอยากให้น้องเรียนที่นี่อยากให้ให้น้องโตที่นี่อยากให้น้องอ่าซึมซับสังคมไทยวัฒนธรรมไทยอยากให้น้อง อ่านิสัยเหมือนเหมือนเด็กไทยเหมือนคนไทยทุกคนอ่อนน้อมถ่อมตนยกมือไหว้ สวัสดีบ่าวต้นอยากให้น้องเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วถึงว่าสปป.ลาวจะหลุดพ้นออกจากประเทศด้อยพัฒนาบ่าวต้นก็ยังไม่กลับครับ ยังไม่กลับถ้า อ่า รัฐบาล เขาช่วยเหลือให้การสนับสนุน อ่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ให้พ่อให้แม่ให้พ่อให้พ่อตาแม่ยาย ได้ก็พอเนาะส่วนบ่าวต้นก็จะหากินที่นี่แหละทุกคน อาศัยแรงทำงานไปนี่แหละครับทุกคน เนาะ ก็ดีใจทุกคนดีใจกับสปป.ลาวด้วยครับคือเขารอมาตั้งแต่หลายปีแล้วรอเรื่องนี้มาหลายปีแล้วแต่ว่าคือปีนี้ เนาะปีนี้อันนี้คือเดือนสิบสองแล้วเนี่ยเดือนสิบสองเหลืออีกยี่สิบกว่าวันก็อ่าจะ ขึ้นปีใหม่แล้ว ก็สปป.ลาวก็ ปีสองพันยี่สิบหกนี่แหละจะหลุดพ้นออกจากประเทศด้อยพัฒนา อืม จะหลุดพ้นออกจากประเทศด้อยพัฒนา ยังอีกไม่กี่วัน รอติดตามไปด้วยกันทุกคนว่าปีปีนี้จะได้จริงไหมเนาะเพราะว่าคือรัฐบาลคือรัฐบาลพูดมาหลายปีแล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์แต่ปีนี้ผ่านเกณฑ์แน่นอนทุกคนอ่านหนังสือพิมพ์เขาออกว่า สปป.ลาวจะหลุดพ้นออกจากประเทศด้อยพัฒนาแล้วจะไม่กลับมาอีกทุกคนจะไม่กลับมาเป็นประเทศด้อยพัฒนาอีกออกแล้วออกเลยเนาะ ยินดีทุกคนเอ้ยยินดีมากเนาะ คือรายได้ต่อหัวคนก็เยอะเลยครับ เศรษฐกิจก็ จี ดี พี ของประเทศก็โตวันโตคืน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะบ่าวต้นก็จะออกมาแสดงความดีใจกับสปป.ลาวนะบ้านเกิดของบ่าวต้นเองนั้นคือมีใบหน้าอันใหม่แล้วครับจากประเทศด้อยพัฒนาสู่ประเทศกำลังพัฒนาทุกคนเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นและก็น้องเมษาน้องมนสวัสดีครับผม